คลิปนี้จะเป็นคลิปหลังบ้านจะเป็นแบบ Minimal นะไม่ต้องต่อเติมอะไรเยอะแยะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย หลังบ้านนะครับปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีความกว้างนะครับก็คือเท่ากับขนาดของหน้าบ้านเลยนะครับอย่างหลังเนี้ย มีความกว้างน่าจะประมาณ5เมตรถึง5เมตร50โดยประมาณ ซึ่งในส่วนนี้คุณลูกค้าเขาทำเต็มเลยตลอดทางเลยนะครับท่อระบายน้ำเราให้ขนาด3นิ้วใหญ่มากนะครับไม่ได้มีจุดเดียวคุณผู้ชมมีจุดนู้นที่จุดหนึ่ง2จุดเลย ดังนั้นเนี่ย ไม่มีโอกาสน้ำล้นรางน้ำมุงแผ่นหลังคามุงแผ่นหลังคาเนี่ยอย่างที่ผมบอกคุณก็เลือกได้คุณจะเอาเมทัลชีท PU เอาไวนิลเอาไฟเบอร์กลาสเดินออกมาตรงนี้ปลูกต้นไม้ feeling ตรงนี้คุณผู้ชมนี่รอบๆเลยนี่ ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ มองจากตัวบ้านมาเห็นเขียวๆชื่นใจถามว่าทำไมปลูกตรงนี้ได้ต้นไม้ไม่ตายนะครับมีแสงอาทิตย์ส่องผ่านนะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านลุมพินีทาวน์เพลสสุขุมวิทศรีนครินทร์หลังนี้อีกแล้ว ลุมพินีทาวน์เพลสนะครับหลังนี้นะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับต้องบอกว่าหลังเนี้ยเราไม่ได้ถ่ายไปคลิปแรกเราถ่ายหลังนู้นเลยนะครับจะเป็นบ้านแฝดนะซึ่งจะมีงานโรงรถหน้าบ้านแล้วก็มีงานหลังบ้านนะเป็นห้องครัวไทยนี่แบบสวยมากๆเลยนะครับใครยังไม่เคยดูไปดูกันได้นะครับห้องครัวไทยหลังนั้นแล้วก็หลังนี้ผมรีวิวไปแล้วหลังคาหน้าบ้านนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปหลังบ้านจะเป็นแบบ Minimal นะไม่ต้องต่อเติมอะไรเยอะแยะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยเป็นยังไงตามมาดูครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่หลังบ้านนะครับต้องบอกว่าหลังบ้านหลังนี้นะเขาไม่ได้ทำห้องครัวนะครับแต่เขาทำงานหลังคาปูกระเบื้องระแนงโป่งนะครับแล้วก็ติดตั้งไฟติดตั้งก๊อกน้ำนะเป็นยังไงบ้างขอเล่าตั้งแต่ต้นเลยคุณผู้ชมหลังบ้านนะครับปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีความกว้างนะครับก็คือเท่ากับขนาดของหน้าบ้านเลยนะครับอย่างหลังเนี้ย มีความกว้างน่าจะประมาณ5เมตรถึง5เมตร50โดยประมาณ ซึ่งในส่วนนี้คุณลูกค้าเขาทำเต็มเลยตลอดทางเลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือในส่วนของความลึกนะครับจากตัวบ้านไปถึงรั้ว จะอยู่ที่ประมาณนะคุณผู้ชมประมาณ2เมตรนะครับก็คิดง่ายๆว่า 5.5 คูณ 2 โดยประมาณนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับต้องบอกง่ายๆว่ามันเท่ากับขนาดห้องครัวในแพ็กเกจของเราเลยแต่ราคาถูกกว่ากันนะครับถูกกันเยอะเลยนะซึ่งในส่วนนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถแยกนะครับการทำราคาเป็นรายการได้เลยเช่นนะครับคุณทำอะไรคิดราคาเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นเสาเข็มหกเหลี่ยมถ้าลงเสาเข็มหกเหลี่ยมนี่คือลงแบบปูพรมหมดเลยนะ18ต้นนี่ปูพรมหมดเลยรอบๆเลยนะครับ ลงตรงเนี้ย18 ต้นถือว่าเยอะไหมเยอะมากบางคนถามว่าอุ้ยทำไมลงเยอะแยะขนาดนี้ผมบอกตรงเลยว่าเราทำเป็นพื้น flat slab ก็คือเราใช้เหล็กนะครับ2ชั้นนะครับวางบนหัวเข็มแล้วเราก็เทหนาเนี่ยประมาณสัก 10-15 เซนเทหนาเลยนะครับและในส่วนนี้ก่อนที่เราจะเทพื้นเนี่ยเราก็ทำการวางระบบท่อน้ำเอาไว้ service หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นถัง sat บ่อดักไขมันบ่อดักกลิ่นบ่อพัก ท่อกาวถ้ามีท่อกาวคือท่อกาวไฟส่วนมากเขาจะไว้หลังบ้านถ้ามีนะนี่ประมาณ 5-6 รายการดูได้จากอะไรดูได้จากนี่เลยฝาสแตนเลสนี่เลยนี่1 2 3มีอีกไหมเนี่ย หาไม่เจอน่าจะอันนี้น่าจะทับอยู่โดยประมาณนะครับแล้วก็มี floor drain ด้วยนี่เลยอีกจุดหนึ่ง floor drain ก็คือเอาไว้ทำอะไรเวลาฝนตกคุณผู้ชมนะครับน้ำก็จะลงตรงนี้ก็จะดักกลิ่นนะครับ ถามว่าทำไมต้องมี floor drain เนี่ยมันเป็นระแนงโปร่งไง บางคนบอกว่าระแนงโปร่งดีอากาศถ่ายเทดีดีก็จริงนะครับน้ำก็ถ่ายเทดีเหมือนกันนะครับเวลาฝนตกนะฝนมันก็จะสาดแต่มันไม่ได้แบบสาดเปียกหมดนะเนื่องจากอะไรเรามีหลังคาด้านบนแล้วเราก็มีรางน้ำนี่เลยเห็นไหมซึ่งรางน้ำที่เราใช้ก็เป็นรางน้ำสแตนเลสเวลาฝนตกเนี่ยฝนมันก็จะลงมาที่รางน้ำนะครับเราก็จะลงมาที่นี่เลยท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำเราให้ขนาด 3 นิ้วใหญ่มากนะครับไม่ได้มีจุดเดียวคุณผู้ชมมีจุดนู้นที่จุดหนึ่ง2จุดเลย ดังนั้นเนี่ย ไม่มีโอกาสน้ำล้นรางน้ำทีนี้น้ำจะเข้าทางไหนล่ะน้ำมันก็จะเข้าแบบเป็นละอองเข้ามาตามนี่เลยระแนงโป่งเข้ามาเป็นละอองถามว่าท่วมแบบเฉอะแฉะไหมท่วมแบบเลอะเทอะไหมเต็มแบบเต็มข้อเท้าเลยไหมไม่มีแค่เปียกๆนะครับไม่ได้แบบล้นแบบเป็นมวลน้ำเลยไม่มีทีนี้ระแนงโป่งอากาศมาทางไหนอากาศจะมาทุกทิศทางเลยคุณผู้ชมทีนี้ถามว่าแล้วช่องรูแค่นี้อากาศเข้าไหมตอบเลยว่าเข้าถามว่าทำไมเอารูเล็กจังรูเล็กจังเนี่ยบริษัทเปลืองตังค์นะจ๊ะ <laughs> อ้าวถามว่าทำไมบริษัทเปลืองตังค์ต้องใช้ละไม้ระแนงเพิ่มขึ้นถูกไหมครับทีนี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสเราให้คุณลูกค้าพึงพอใจที่สุดคุณลูกค้าบางท่านบอกว่าต้องการความเป็นส่วนตัวทีนี้ความเป็นส่วนตัวทำได้ยังไง ทำได้นะครับเช่น1 2 3 4 5 5 แผ่นเนี้ยติดกันหมดเลยมันก็จะทึบข้างล่างจะโปร่งข้างบน โอเคไหมหรือ6แผ่นถ้าคนตัวสูงหน่อยก็7แผ่นทึบล่างโปร่งบนบนก็ยังระบายอากาศอยู่นะครับแต่ถ้าบอกว่าอยากให้แบบโปร่งๆหมดเลยก็เว้นประมาณ1เซนแต่ถ้าอยากให้แบบมีรูกว้างหน่อยก็เซนครึ่ง แต่ถ้าถามว่า2เซนได้ไหมก็ทำได้ประหยัดไม้ไปด้วยนะครับแต่เราไม่ได้สนใจหรอกประหยัดไม่ประหยัดเอาที่คุณลูกค้าชอบแต่ส่วนมากมาตรฐานของเราเราจะทำที่1เซนถึง1เซนครึ่งนะครับทีนี้จุดต่อมานะคุณผู้ชมในการตั้งเสา บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเราลงเสาเข็มไปแล้ว18ต้นมันจะทรุดไหมแล้วเวลาทรุดมันจะเป็นปัญหาอะไรถ้าถามว่าหกเหลี่ยมมีโอกาสทรุดไหมมีแต่18ต้นเนี่ย โอกาสทรุดมันจะน้อยมาก เพราะว่า1เลยผนังคุณไม่ได้ก่อลดน้ำหนักผนังไปแล้ว กระเบื้องผนังคุณไม่ได้ปู ลดน้ำหนักกระเบื้องผนังไปแล้ว เคาน์เตอร์ครัวคุณไม่มีใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยช่วยลดน้ำหนักไปเยอะเลยนะครับ แต่เราก็ยังไม่อยากจะวางใจ เราจึงตั้งเสาแยกส่วนให้คุณผู้ชม นี่เลย ตรงนี้เรามีเสาเหล็กกล่องให้นะครับ ขนาด3คูณ3นะครับ ความหนาอยู่ที่ 2 มิลนะครับ ไม่ได้มีฝั่งเดียวมีฝั่งนี้ด้วยคุณผู้ชมนี่ เหล็กกล่อง3คูณ3ทาสีดำด้าน ทีนี้ตรงนี้มีให้ 2 ต้นสบายๆ ไม่ต้องเยอะแยะนะครับ แต่ฝั่งนี้เรามีให้ถึง 3 ต้น เสาอันนี้ จะถูกท่อนี้บังอยู่ มันก็จะกลมกลืนกับท่อไป ส่วนเสาอันนี้อยู่เป็นเสากลาง เสากลางเลย ถามว่าทำไมต้องเอากลาง เนื่องจากนะครับ ไม้ระแนงของเราเนี่ยยิงเป็นแผง เสาต้นนี้จะมารับไม่ให้ระแนงเนี่ยมันโคลงเคลงให้ระแนงมันแข็งแรง และริมสุดนู้นก็มีเสาอีกต้นหนึ่งนะคุณผู้ชม เสาก็ตั้งประมาณนี้คุณผู้ชม และต่อมานะคุณผู้ชม มุงแผ่นหลังคา มุงแผ่นหลังคาเนี่ยอย่างที่ผมบอกคุณก็เลือกได้ คุณจะเอาเมทัลชีท PU เอาไวนิล เอาไฟเบอร์กลาส อย่างหลังเนี้ย 2 in 1 นะครับ ตรงนี้เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสขาวขุ่น ซึ่งแผ่นไฟเบอร์กลาสอันนี้นะครับ จะช่วยกรองแสงนะครับ แล้วก็ให้แสงส่องผ่านมาได้ แต่ไม่ได้แบบจนร้อนนะ ส่องผ่านมาได้ แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัว เพราะว่ามันขุ่น คนเพื่อนบ้านเนี่ยมองจากชั้น 2 ลงมาก็มองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ก็ให้ feeling แสงส่องผ่าน ส่วนตรงนี้เป็นแผ่นทึบ เป็นเมทัลชีท PU foam แผ่นทึบลดเสียงดังนะครับ ตรงนี้ก็กันความร้อนได้ดี ลดเสียงดังได้ดี ก็สามารถ 2 in 1 ได้เลย และต่อมานะคุณผู้ชม ทั้งหมดเนี้ยนะครับ ต้องบอกให้เลยว่าราคาเนี่ยถูกกว่าแพ็กเกจแน่นอนคุณผู้ชม แต่ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคุณได้พึงพอใจแน่นอน ถามว่าตรงนี้ใช้ทำอะไรได้บ้าง ผมบอกให้เลยนะ 1 เลย ปลูกต้นไม้ได้ ปลูกต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ต้องการแสงอาทิตย์ใช่ไหม นี่เลย ตรงนี้คือบ้าน ขออนุญาตท่านเจ้าของบ้าน ใส่รองเท้า เหยียบมา เดินออกมา ตรงนี้ปลูกต้นไม้ ฟีลลิ่งตรงนี้คุณผู้ชมนี่ รอบๆเลยนี่ ปลูกต้นไม้ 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 มองจากตัวบ้านมา เห็นเขียวๆ ชื่นใจ ถามว่าทำไมปลูกตรงนี้ได้ ต้นไม้ไม่ตายนะครับ มีแสงอาทิตย์ส่องผ่านนะครับ มีลมนะครับ มีลม มีน้ำนะครับ มีน้ำรดน้ำได้ ใครอยากทำสวนหลังบ้าน ตรงนี้ทำได้เลย ผมไม่แนะนำนะให้เป็นดิน ผมบอกให้เลยนะ ระวังงู ระวังหนอน ระวังแมงสาบ ระวังหนู ปูกระเบื้องไปเลย ถ้าคุณอยากให้เป็นดินใช่ไหม คุณซื้อกระบะมา กระบะเดี๋ยวนี้มันดีไซน์แบบเป็นกรอบสี่เหลี่ยมสวยๆเยอะแยะไปหมด หรือ ไม้แขวน แขวนระแนงของเราได้ ระแนงเราแข็งนะ บอกให้นี่ นี่แข็งนะ แขวนเลย แขวนระแนงเราได้เลยนี่ เรามีเหล็กค้ำตรงนี้ให้ด้วย แขวนระแนง เอาตัวเกี่ยวมาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวนะครับ แล้วคุณก็ฉีดพ่น แล้วก็พื้นเนี่ยทำความสะอาดง่ายด้วย ไม่ต้องเป็นดินนะครับ ปูไม้เทียมได้ไหม ปูไม้เทียมก็ได้ นะครับ แล้วแต่ความชอบละกันนะครับ ทีนี้บางคนบอกปลูกต้นไม้ด้วย ตากผ้าได้ไหม ได้ นี่เลย ถามว่าอยากได้แดดจัดๆตากฝั่งนี้ อยากได้ไม่โดนแดดเดี๋ยวเสื้อผ้าซีดตากตรงนี้ได้เลยถามว่าตรงนี้แล้วผ้าจะแห้งเหรอแห้งครับเพราะว่าลมก็จะเข้ามาทางระแนงแสงไม่ได้ลงแบบตรงๆนะไม่ใช่แบบมีช่องแสงตรงนี้คุณผู้ชมช่องแสงถึงตรงนี้แล้วแสงจะลงแค่ตรงนี้ไม่ใช่นะแสงก็ฉลับมาโดนบ้างฆ่าเชื้อโรคนะก็จะทำได้เช่นเดียวกันหรืออีกวิธีหนึ่งคือคุณอยากจะทำเป็นที่เก็บของเนี่ยมุมเนี้ยสมมุตินะ ผนังตรงนี้คุณว่างๆคุณเอาตู้เนี่ยตู้มาติดตู้ก็อาจจะเป็นพลาสติกหน่อยนะครับกันพวกปลวกพวกน้ำนะครับติดตรงนี้หรือเป็นพวกตู้พวกไม้เทียมอะไรพวกนี้นะครับเป็นพวกไฟเบอร์ซีเมนต์นะติดได้ เนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเยอะแยะไปหมดวางเครื่องซักผ้านี่เลยนี่ก๊อกน้ำดี ก๊อกน้ำเสียท่อน้ำเสียปลั๊กไฟ วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลย1เครื่อง ถามว่าฝนสาดโดนเครื่องซักผ้าไหมโอ้ยต่อให้ตกแรงๆเนี่ยก็โดนแค่ละอองคนที่เอาเครื่องซักผ้าวางไว้ตรงระเบียงคอนโดเนี่ยเปียกมากกว่าตรงนี้อีกเยอะเลยนะครับฝากไว้โอเคพูดไปก็เยอะแล้วนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของบ้านแล้วกันนะครับที่ให้คลิปนี้มาถ่ายแล้วก็ต้องบอกว่านานๆทีนะผมถึงมาถ่ายแบบนี้ได้เพราะส่วนมากเนี่ยถ้างานประมาณนี้ถ้าเจ้าของบ้านจะอยู่ที่บ้านแล้วถ้าเจ้าของบ้านก็บอกว่า หุยรอไม่ไหวเพราะว่าคิวการถ่ายทำเนี่ยมันนานเขาเลยแบบต้องย้ายมาอยู่แล้วนะครับก็บางหลังก็ได้ถ่ายบางหลังก็ไม่ได้ถ่ายก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับพยายามจะไปถ่ายให้ทุกหลังเพราะว่าเนื่องจากอะไร ถ้าเจ้าของบ้านบางท่านเนี่ยเขาเห็นผมมาถ่ายนะเขาก็เอาวิดีโอเนี่ยไปแชร์ต่อเพื่อนๆเขาแชร์ต่อญาติๆเขาว่าฉันทำกับบริษัทนี้งานดีสวยคลิปได้ลงคนดูเยอะแยะเลยอ่ะก็ชอบกันไปก็ปลื้มภูมิใจกันไปนะครับอันนี้ก็ต้องฝากขอบคุณด้วยเช่นเดียวกันเนาะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ละกันนะครับเอาฟังก์ชันเอาดีไซน์พวกนี้ไปใช้ไปประยุกต์เอานะครับ สามารถทำกับเราได้ add ไลน์มาเลย ID ไลน์อยู่ใต้คลิปแต่ถ้าไม่อยากทำกับเราสอบถามเราก็ได้ add ไลน์ได้เช่นเดียวกันสอบถามเลยว่าระแนงใช้สีเบอร์อะไรถามได้ไม่ห่วงแผ่นไฟเบอร์กลาสซื้อที่ไหนมีคนถามนะช่างมาถามเราถามได้ตอบได้นะครับยินดี add ไลน์ไว้ก่อนไม่ทำไม่ว่ากันนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามกันโดยตลอดนะกดแชร์ให้ด้วยคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนกดแชร์ไปกดแชร์ให้เพื่อนของคุณที่กำลังซื้อบ้านที่กำลังทำบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปกันก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ